สวัสดีนะคะ วันนี้ปัญญาโพชัยนะคะ ก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของศูนย์สมุนไพรกาแฟบาลานซ์ WO ของเรานะคะ หลายท่านอาจจะมีโอกาสมาดูวิดีโอแล้ว และมีโอกาสได้สั่งกาแฟของเราไปแล้วนะคะ เดี๋ยวปัญญาจะมาชงนะคะ กาแฟบาลานซ์ WO ของเราให้หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีโอกาสได้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไปแล้ว หรือว่าเพิ่งจะผ่านมาเห็นวิดีโอ นี้นะคะ ก็เดี๋ยวปัญญาจะแนะนำนะคะในส่วนของกาแฟบาลานซ์ WO นะคะให้กับท่านได้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยนะโอ้โหนะมีหลายท่านสั่งซื้อกันเยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกาแฟบาลานซ์ WO ของเราจะมีอยู่ 2 สูตรด้วยกันนะคะ ทานผสมกันเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกาแฟบาลานซ์นะคะ ตัวนี้เนี่ยกล่องสีดำนะคะจะเป็นกาแฟแบบซองยาวนะคะ จะมีสมุนไพรรวมทั้งหมดนะ19 ชนิดด้วยกันนะคะ สมุนไพรของเรานะคะเป็นสารสกัดที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ที่คัดสรรมาแล้วเนี่ยว่าจะเป็นสมุนไพรที่เข้าไปฟื้นฟูซ่อมแซม ดูแลในส่วนที่ร่างกายของเรามีความเสื่อมนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูว่าเราจะทานกาแฟยังไงคะที่ทานกาแฟแล้วเนี่ยได้สุขภาพด้วยนะคะ เพราะตอนนี้กาแฟตามท้องตลาดทั่วไปมีเยอะมากๆเลย ในส่วนของกาแฟบาลานซ์ doppio ของเรานะคะจะเป็น 2 สูตร สูตรแรกนะคะ ก็สามารถที่จะทานได้เลยนะคะ มีรสชาติที่หอมอร่อยมากๆเลยนะคะทำหน้าที่ซ่อมแซมในส่วนที่ร่างกายของเรานะคะ เสื่อมตามวัยนะคะ ไม่ว่าท่านจะมีอาการแบบเบาหวาน สายตาพร่ามัวนะคะ มีอาการปวดข้อปวดเข่าเส้นยืดเส้นตึงนะคะ อาการแบบนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่านะมันจะเป็นเรื้อรังนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่สบายตัวนะคะ วันนี้เนี่ยในส่วนของกาแฟของเรานะคะ ตัวบาลานซ์เนี่ยเป็นตัวที่ขายตัวแรกเลยนะคะ หลายท่านอาจจะมีโอกาสสั่งไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยในส่วนของสูตรที่เราจะแนะนำเพิ่มเติมให้ทานคู่กันนะคะ ก็คือกาแฟ doppio นั่นเองนะคะ ในส่วนของกาแฟ doppio นะคะ เป็นกาแฟดำที่มีความกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ไม่เหมือนกับกาแฟดำที่เราใส่แค่น้ำตาลนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยกาแฟบาลานซ์ doppio นะคะของบริษัทเรานะคะ จะเป็นกาแฟที่ไม่ได้ใช้น้ำตาลนะคะ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนั่นเองนะคะ ท่านที่มีปัญหาเบาหวานก็ดี หรือมีปัญหา อาการที่แบบว่าจะต้องควบคุมน้ำตาลนะคะ ไขมันนะคะ ความเสื่อมตามร่างกายไม่ต้องกังวลใจเลย สามารถทานกาแฟของเราได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีน้ำตาลนั่นเอง ในส่วนของกาแฟดำนะคะ doppio เนี่ยนะจะเข้าไปช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในข้อเข่าให้ดีขึ้นนะคะ จะมีสมุนไพรรวมทั้งหมด 16 ชนิดด้วยกัน ทีนี้มาดูว่า เราจะทานกาแฟบาลานซ์ doppio ยังไงให้ได้ผลดีนะคะ คือทานผสมกันนี่แหละ จะได้กาแฟอีกรสชาติหนึ่งบางท่านบอกว่าไม่อยากทานผสมกันได้ไหมได้เลยนะคะ ตอนเช้าก็คือทานเป็นแบบซองยาวไปก็ได้นะคะพอตอนบ่ายๆก็มาทานแบบซองสั้นนะคะ เท่ากับว่า 1 วันเนี่ยท่านจะได้สมุนไพรรวมในกาแฟของเราเนี่ย35 ชนิดด้วยกันนะคะ แต่ละชนิดเนี่ยนะท่านประธานได้คัดสรรนะคะนำสมุนไพรที่มีความสมดุลที่สามารถปรับสมดุลในร่างกายของเราได้ ทานกาแฟยังไงนะคะ ให้สุขภาพดีนั่นเอง ในส่วนของกาแฟบาลานซ์นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นกาแฟสำเร็จรูปที่มีความหอมกลมกล่อมนะคะ สมุนไพรอยู่ในนี้ 19 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะชงให้ดูนะคะ วันนี้มีอย.รับรองนะคะ มั่นใจได้เลยว่าทานไปแล้วเนี่ยปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟด๊อปปิโอ้นะคะ มีสมุนไพรอยู่ในนี้ 16 ชนิดด้วยกันนะคะ ท่านที่สั่งซื้อกาแฟบาลานซ์ doppio ไปจะมีโบชัวนะคะ ให้แนบไปแล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเราจะมีข้อมูลผลิตภัณฑ์เนี่ยให้อย่างแน่นอนวันนี้พิญญามาตอกย้ำให้ คุณลูกค้าหลายท่านที่มีโอกาสสั่งกาแฟของเราไปแล้วนะคะ ตัวนี้ จะมีอย.นะคะ ทุกซองเนี่ยเราจะสกรีนอย.ลงไปทุกซองเลยปลอดภัยอย่างแน่นอนทานผสมกันนะคะ ทานผสมกันก็คือ ชงแบบนี้วันนี้อภิญญาทำการชงกาแฟให้ดูหลายท่านมีคำถามมาที่อภิญญาว่าชงยังไง ก็ชงเหมือนกาแฟทั่วไปนี่แหละ เพียงแต่กาแฟของเรามันเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ในส่วนของการทานกาแฟรสชาติ ในการผสมบาลานซ์และ WO เข้าไปนะคะ จะได้กาแฟอีกหนึ่งรสชาติเลยกลมกล่อมเข้มข้นมากๆเลย ไม่มากเกินไปนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะรับกาแฟบาลานซ์ WO ได้ เพราะว่าของเราเนี่ยสกัดเอาคาเฟอีนออกเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกาแฟสมุนไพรนั่นเอง มีอย.รับรองนะคะ สั่งซื้อ ที่นี่นะคะ รับรองได้เลยว่าท่านจะได้สมุนไพรบาลานซ์ doppio ที่นะส่งด่วนส่งไวภายในประมาณ 3 วันนะคะ นี่ก็คือการชงกาแฟบาลานซ์ doppio ของเรานั่นเองนะคะสำหรับท่านที่มีโอกาสเข้ามาดูช่อง YouTube นะคะ ช่องนี้อภิญญาโพชัยดูแลบริการจัดส่งให้นะคะ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์นะใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะสอบถามอภิญญาว่าโอ้โหนะ มันจะดีจริงเหรอราคานี้เนี่ยขนาดเคยทานอาหารเสริมมาราคาแบบเป็นหมื่นนะคะ เคยรักษามาหลายที่เลยเนี่ยหลายหมื่นมากยังไม่ดีขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยนะ อภิญญาเชื่อว่าหลายท่านกำลังสรรหาสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ที่คุ้มค่าให้กับร่างกายของท่านนะคะ ติดต่อเข้ามาสั่งซื้อบาลานซ์ WO ของเรา 2 กล่อง 780 บาท ส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าสั่งชุด 1 เดือนเนี่ยแถมให้อีก 1 กล่องนะคะ จะได้รับกาแฟบาลานซ์ WO แล้วก็ 5 กล่องด้วยกันจะได้รับกาแฟบาลานซ์ doppio ของเรานะคะ
คือ เห็นคือ
ชุด 1 เดือนเนี่ย
คือแต่ฉันยังบ่ทำงานธุรกิจ
รับรองได้เลยว่าท่านทานไปเนี่ยสุขภาพท่านจะดีอย่างแน่นอน วันนี้ไม่ต้องสงสัยอะไรมากมายนะคะพิญญามาตอกย้ำความมั่นใจให้ท่านได้ทราบแล้วว่ากาแฟบาลานซ์ของเราและกาแฟ doppio ของเรามีอย.
คือ
รับรอง
กระแสมา
สารสกัดเข้มข้นอย่างแน่นอนนะคะ
ราคาดีละ
ติดต่อเข้ามาสอบถามกันนะคะที่เบอร์ 0955416654 โอ้ยยังไม่ได้ทานให้ดูเลยนะคะ
คนเมือง
ถ้าทานให้ดูจะมั่นใจได้เลยว่ากาแฟของเราเนี่ยนะหอมกลมกล่อมอร่อยอย่างแน่นอน
รุ่งเก็บ
เดี๋ยวพิญญาชงก่อน หลายท่านนะคะมีโอกาสรับกาแฟไปแล้วในพิญญาอยากจะให้ท่านทานต่อเนื่องหน่อยนะคะเพราะว่าบางท่านนะเป็นมานานรักษามาหลายที่รักษามาหลายหมื่นรักษามาหลายวิธีแล้วยังไม่ดีขึ้น ท่านที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าเกานะคะ กระดูกทับเส้นปวดหลังปวดเอว หรือว่ามีอาการวิงเวียนศีรษะไขมันหรือว่าน้ำตาลในเบาหวานเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ อยากทานกาแฟและเกิดเป็นคนที่ติดกาแฟชอบทานกาแฟ มาทานกาแฟบาลานซ์ doppio ของเรานะคะ รับรองได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพิญญาจะทานให้ดูนะคะ รสชาติหอมกลมกล่อม อย่าบอกใครเลยทีเดียว นอกจากบอกท่านที่มีโอกาสมาดูวิดีโอนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่พิญญาโพชัยนะคะ โทรเข้ามานะคะ เก็บเงินปลายทางส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณชุด 15 วัน 780 ชุด 1 เดือน 1,560 แถมให้ฟรี 1 กล่อง แต่บางท่านทานชุด 1 เดือนไปแล้ว อยากจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่คนใกล้บ้านคนในครอบครัวนี่มีหลายคน รับชุดโปรโมชั่นของเราไปเลย 3 เดือนนะคะ ปกติเนี่ยจะได้ 15 กล่องนะคะ แล้วแถมเพิ่มให้อีก 1 กล่องเป็น 16 กล่องในราคา 4,680 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้พิญญาโพชัยก็นะฝากไว้นะคะ อย่ารอให้ป่วยเดี๋ยวจะสายเกินแก้ อย่ารอให้แย่เดี๋ยวจะแก้ไม่ทันนะคะ สวัสดีค่ะ